อ่ามาลูกพี่อ๋อคือว่าเห็ดทางกันเราดีๆได้ป่ะ ไปทางไงใช่ป่ะลืมพาแมทอีกแล้ว เจอบ่อลูกลังพี่น้อง ลูกลังผสมดินดาก ดินดากเนี่ยเลยในนี่ดินเหลืองๆดินดาก สั้นลูกลังก็ประมาณจัก สามสิบสี่สิบเซน ปะปนกันไป เนี่ยเพิ่นเอา พุดพ่อขิงหินเลยจงไว้สักก่อน อยู่กับทีมงานเจยิต สอ สอเพิ่มพูนทรัพย์ สวัสดีครับอยู่ผมออมสินออนทัวร์ครับพี่น้อง อยู่กับ พี่ฮิโน่ ฮิโน่ตัวใดเนาะฮิโน่ตัวนี้ ไปถามโซเฟอร์ว่าสองร้อยสิบเลยพี่น้องคันนี้ ทางว่าโหดดอกแต่ทางแลนไก่โหดแน่แต่แลนไก่กับดินแข็ง งานสามร้อยเที่ยวแกว่า รู้คนขับคนคนเก่าไปไหนเนี่ยอยู่กับพี่ฮุนได หนึ่งหกศูนย์ แอล ซี เก้าห้า รุ่นกลางพี่น้องไม่ใช่รุ่นใหญ่มันเป็นรุ่นกลางๆหนึ่งหกศูนย์ จวดหน่อยลูกพี่ดินมันแข็งหมดทำไมไม่จวดแท้ ดินเยอะนะพี่น้องแถวนี้แต่ดินมันแข็ง ที่เป็นหินก็ว่าเป็นที่เป็นไอ้ดินดากก็ว่าเป็น แต่ว่าแกนแถวนี้เฮ็ดหน้าเฮ็ดหน้าบ่ค่อยได้เข้าหรอกนี่มีแต่โคก มันจะเป็นโคกไปหมดเลย ตูดเจ้าจะระเบิดได้ลูกพี่นะ เอาอีกบ่ จักตักแล้วบ่รู้เด้อ ถ้าแล่นไก่ก็บ่ค่อยคุ้มเลยพี่น้องแล่นไก่ก็ได้ เพราะว่าทางนี้เขาแล่นกันบ่แพงห้วยๆแน่ลูกพี่เฮ็ดสวยๆเออ ไป ใช้ดินแบบจุกๆอ้าวตูดระเบิดได้ลูกพี่เจ้า ทำทางให้เขาดีๆหน่อยลูกพี่ รถวิ่งหกคันนะพี่น้องแต่มันวิ่งไกล ถ้ามาก็มาพร้อมกัน จอดเรียงกันเป็นตับอยู่ จะแต่งเป็นสาเลยสาหน่วยใหญ่เติบอยู่สาประมาณจักงานหนึ่งเนี่ย ขยาย ขยายสระ บ่ขยายสระแล้วที่คนละแปลงนี่ของน้ำบักจับมัน อันนี้เขาที่แปลง เนี่ยที่มันเป็นแวกมาทางนี้ มองป้าอ้อยนี่คนละเจ้าเลยพี่น้อง อีกเจ้าหนึ่ง ทำทางดีๆก่อนลูกพี่รถสิบรถหกล้อมายากเออเคลียร์เคลียร์ทางให้เขานำเนี่ย อืม ดีแน่ที่มีแอร์ด้วยพี่น้องรถไม่ไม่แค่แน่ที่มีแอร์นะ อืม คนกับก็ฝีมือไม่เท่าไหร่นะพี่น้องนะดูดูท่าทางดูอาการแล้ว มันลีลาวาดวงสวิงเราต้องใช้ที่เป็น ยังบ่ได้เก่าบ่ได้เซียนประสบการณ์บ่ได้อยู่ อ้าว เออออกให้หกล้อเขาดีๆหน่อย เพื่อแต่การเคลียร์หญ้าเคลียร์ยูนี่พี่น้องว่ามือเก่ามือใหม่ก็ได้ จะเฮ็ดจะเฮ็ดท่าใดเราก็ได้อย่าตื่นกล้องเลยลูกพี่ไปเลยจัดไปเลยเฮ็ดอะไรก็ได้ เออ มาคันแล้วจะฮีโน่ ฮีโน่สมอ เรียนฝุ่นตลบมาเลยพี่น้องเลย อันนี้เป็นรถร่วมนะ ตัวนี้เครื่องเท่าไหร่ยังไม่รู้พี่น้องยังไม่ได้สอบถามไม่แน่ใจ ไม่กล้าพากแบบแบบก็แน่ใจนะพี่น้องบ่กล้าพาก แต่มันเขียนว่า เอฟ ซี เก้า เจ นะ ติดข้างประตู เอฟ ซี เก้า เจ ไม่ใช่เครื่องร้อยเจ็ดห้าวะเนาะ แต่ว่าช่วงนี้ก็สิรุ่นเดียวกับยุ้ยทีมงานใน บอลลูนแหละพี่ เอฟ ซี เก้า เจ นี่ เครื่องห้าสูบก็มันเร็วว่ะ มาอีกคันแล้วนู่น อันนี้สอเพิ่มพูนทรัพย์รถบริษัท อันนี้ร้อยเจ็ดห้าเลยคันนี้นะ ดูกระบะแกนะแรงไม่แรงดูฝาท้ายเลยฉีกไปหมดแล้ว เอาคันนี้ก่อน แกมีตุ๊กตาหน้ารถด้วยนะ คันนี้คันนี้คันนี้นี่นี่คันนี้ คันนี้ ฐานหน้ากับหัวทำไมไม่สมดุลกันพี่ไม่รู้พี่น้อง หัวมันจะใหญ่ๆหน่อยคานหน้าจะเล็กๆหน่อย เจ้ามังกรเจ้ามังกรทำไมเจ้ามาอยู่นี่ ใส่ใส่จักตักบ่ลืมนับพี่น้องว่าหัน เดี๋ยวไปนับขั้นหนากัน ขั้นเหนียวไปก่อน เอาจวดๆหน่อยดิลูกพี่เจ้าคือเห็ดซาแท้ นับโทรศัพท์ก่อนบ่ ยังไม่พอเด้อลูกพี่ยังไม่ยังเพิ่งเข้าเกียร์ไปเด้อ คนขับสิไปเด้อพี่น้องตักซาเลยก็ได้ บ่ถารถแมคโครได้แล้วว่า แบบนี้กระบะมันใหญ่เลยพี่น้อง มันทั้งใหญ่ทั้งเงาว่าง่ายซะ แบบกระบะส่งอันนี้กระบะสามมิตรของแท้แบบนี้ <coughs> แล้วมันส่งสามมิตรได้กระบะสามมิตรเลยนะติดอยู่นี่เลยติดอยู่ข้างมองหูจับมันนี่ อืมเขาเขียนไอ้ อืม สามมิตรของแท้ มีรถรอมาร่วมงานด้วยนะพี่น้องนะ อ่าเรียงกันมาเป็นตับเลยพี่น้อง เพิ่งก็หลุดไฟแดงมา อ่าคันนี้สิมาก่อนมา ร้อยเจ็ดห้ามาก่อน ดูกระบะท้ายแกด้วยพี่น้อง เปิดอ้าซาบไปฝั่งหนึ่ง รถมันไม่แรงบ่ลูกพี่ทำไมมันอืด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 อย่างนั้นล่ะหรือดินมันแข็ง ว่ารถมันก็สิแรงเลยพี่น้องแต่ว่าดินมันแข็ง อืม อ่าใส่รถกระบะล้อหน้ายกพุ่นเนาะ หรือว่าคนตักยังไม่เซียนก็เป็นไปได้เด้อ ข่อยนี่เสี้ยนแน่แต่ตีหมู่แล้วเด้อพี่น้อง <laughs> ตีหมู่นี่เสี้ยนคักแต่ว่าให้ขับซะเองนี่ยืนว่าแวะๆหันว่าขับเบิ่งดูสิเป็นกาวบ่บ่เด้อขับบ่เป็นเลย แต่ซ่อมแต่ซ่อมหมู่นี่ซ่อมดีดี สงสัยแกจะพักเที่ยงแล้วพี่น้องเห็นแกจอดแล้ว เริ่มจอดกินข้าวพักเที่ยงแล้ว สงสัยจะได้จบกับ ร้อยเจ็ดห้า สมอร้อยเจ็ดห้า สงสัยเอาแก้วหัวไม้มาขอบมั้งพี่น้องนั่นขั้นนี้ เพราะว่าฐานหนามันฐานหนามันจ่อๆกับหัวมันผสมดุลกันนะ โอ้ยมันหัวทั้งขางทั้งท้ายหมดเลยลูกพี่เอ้ย ฝาท้ายจะคือบิด คือคนละขางสั่น จักตักนับเอาเองเด้อพี่น้องเด้อเขาลืมเขาลืมนับไปคาดแต่เว้า ทั้งเทื่อกันเว้าคักก็ลืมเบิ่งฮอดกล้องนี่กล้องกล้องก็ไป รถไปคนละทางกัน ตั้งแต่บ่อนี่ขนาดที่พ่อหน้าสามร้อยเที่ยวคือว่าพ่อบ่บ่อนี่ แกบอกว่าแล่นไกลว่าซั่นนะว่า ไป อ๋อลูกพี่เตรียมแล้วออกไปไปรอกินข้าว สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ